ไอ้ขาวเป็นเด้ ขางั้นหน่อมึง เจอไอ้เทานี่ เอาเลยเทาเต็มตี เต็มตีลูก พอถ่ายวิดีโอ แม่งเอ้ยลีลาขนาด มันก็ใส่มันเลย เอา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 บ่ะ เอาบ่ะเอาบ่ะไอ้เท้าบ่ะ ไอ้เท้า เอาบ่ะ เอาบ่ะเอาบ่ะ เอาละอปิดอปิดใส่เลยอปิด หมื่นแต่หมื่นหว่า เอาละเอาละเอาละ ฮึบ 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 โอ้ย ไอ้เท่าเอ้ย หันหันหันผิดทาง เอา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  เอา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  ตัวเมียน้ำปย่อยหมดละ ขัดใจแก เออ เอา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  เอาเอาเท่าปะเอาโอ้โหตัวเมียน้ำย่อยละ เอาเอา เอา เอาปิดเอาปิด เท่าปะเท่าขัดใจ เอาปิดเอา นั่นมันก็ใส่อยู่หั่นน่ะ เอาแต่เอาแต่เอาแต่ เอาแต่ เอาแต่แต่ปะ เอาแต่ปะเท่าปะ เอาแต่ปะ แต่ปะ เออ เอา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  เอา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  เอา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  เท่าเอาเท่าเท่า เท่าเท่า มึง นี่นะ เอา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  เอาเท่าเท่า เท่าเท่า เอาเอา เอา ปิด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  เขาได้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  เอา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  ลีลากันหนังญี่ปุ่น ห่ามเลย นั่นใส่อยู่หั่น ผิดข้างผิดข้าง เปลี่ยนตัวซะงั้น เอามาหานี่ หลายใจ นั่น นั่น เอ้ย อีน้องนี่น้ำไปยืมหมกหมดละ มึงเปลี่ยนตัวเห็นมั้ เฮ้ย ฮั่นฮั่นฮั่น เอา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 ตัวไหนกันเนี่ย ตัวไหนกันแน่ เอาตัวไหน เฮ้ย แม่เอ้ย ขี้โลภแต่น้องมึงเนาะ ฮั่นฮั่น ฮั่นฮั่นฮั่นเอาตัวไหนเอา เอาแน่เอาแน่มาหำ เออ เอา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  เอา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  เอา เอาให้แน่ เอาให้แน่เอาปีดขึ้นได้กันแล้วกันนะ ฮั่นฮั่น กำหัวกำหางแล้วบ่เฮ้ยหกเก้าแล้วบ่เฮ้ยเอาดีๆเอาดีๆ ฮั่นฮั่นฮั่น โอ้หลายใจบ่ะ ฮั่นฮั่นฮั่น มึงจะเอาตัวไหนกันเนี่ย เอาแน่ๆเท้า พอบักขาวมันดิ้นพลาดละ พอบักขาวดิ้นพลาดละ ดูดูดูพอบักขาวมันเดือดดาลแล้วเฮ้ยเข้าใจเนอะเดี๋ยวกูจะปล่อยบักเท้านะเอ้ยบักขาวออกมาแล้วนะมึง เอา เอาเอาเอา เอาได้เอาได้เอาปิดได้เอาปิดเอาปิดโอ้ย่อยแล้ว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 เท้าเร็ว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 เท้าเร็วเร็วเร็วแน่น้ำย่อยแล้วมาหามึงเอ้ยพอแล้วพอแล้ว ผมขี้โลภเหรอ อือ เปิ้นอยากแล้วจากไปมาหานี่พอแล้ว ไปเนียนสิไม่หามันเนาะ หันหันหัน หัน ติ๊กเปิ้นแต่เอาเปิ้นมาได้นี่กะว่าหานี่ เอาเท้าเอาเอาเท้าเอา เอาเท้าเอา เท้าเท้าเอา เอาแตะเอาแตะเอาแตะจะปะ หาก็รุ่นจุ้ยคิงบ่ะ คิงก็ลีลาอย่างหนังเอวีญี่ปุ่นบ่เฮ้ย เฮ้ยพอแล้วพอแล้ว เร็วน้ำมันย่อยหมดแล้ว เข้าได้ เข้าได้ เอาขลำปูดออกมาได้เอาออกมา ออกมา เร็วเร็ว ปีนให้ได้เอาปีนให้ได้เอาปีนให้ได้เท้าเท้า เท้าเท้าเท้าเอาปีนเอาปีนเอาปีนใกล้ถึงละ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 ใกล้ถึง ขัดใจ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 โอ้โห อืมอืม นำไปห้ามมาฮะนะ ว่าไปได้เรื่องแล้วบ่เท่านี่ ลีลาลำไป หัน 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 อืม พระเอกเอวี หันหัน หันเอาแตะเอาแตะเอาแตะ มึงมัวไส้อยู่หันน่ะ เดี๋ยวกูปล่อยบักขาวมานะมึงโดนเนอะเท้าเนอะมึงไม่ได้สำหีนะปะ ขัดใจขัดใจ หัน อืม อย่าบอกนะมึงหมดอารมณ์ บักขาวมันจะคั่งตายอยู่แล้วนั่น เอาเอา เอาให้ได้ เอาให้ได้อัปปีดออกมาได้อัปปีดอัปปีด ปีด อัปปีด อึดอึดอึดหน่อยเดียวหน่อยเดียวขาวเอ้ยเท้าหน่อยเดียวหน่อยเดียวเท้าเดียวหน่อยเดียวหน่อยเดียวเร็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 ว หน่อยเดียวหน่อยเดียว หน่อยเดียวอืม หน่อยเดียวหน่อยเดียวเท้า เท้าหน่อยเดียว เร็ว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  จะได้ลูกกับมึงอ่ะ เอาเอาเอา เอาอืม ใส่อยู่ฮะเนาะ ดีลาเงา อีน้องหมดอารมณ์แล้วก็ว่า เออ มาได้เรื่องกับเท้านี่ อืม